พระคาถาโองการตรีสิงเห ตรีสิงเหมะอะอุ ขอเชิญท้าวราชสีโหทั้งสามพระองค์ ลงมาทำการมงคลลงในหม้อน้ำมนต์ ประสิทธิวิชายะเตพุทธังประสิทธิจงกำจัดธัมมังประสิทธิจงกำจัดสังฆังประสิทธิจงกำจัด สัตตนาเคสทาวิปิปะสะอุ ขอเชิญท้าวพุทธชงทั้งเจ็ด เสด็จมาทำการมงคลลงในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชายะเตพุทธังประสิทธิจงกำจายธัมมังประสิทธิจงกำจายสังฆังประสิทธิจงกำจายปัญจเพชรลู ทิมะสังอังคุขออัญเชิญท้าวเพชรลูกันทั้งห้าลงมาทำการมงคลในหม้อน้ำมนต์ ประสิทธิวิชายะเตพุทธังประสิทธิจงคุมธัมมังประสิทธิจงคุม สังฆังประสิทธิจงคุม จตุเทวานะมะพะทะ ขอเชิญท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ข้าพเจ้าจะขอตั้งพิธีทำการมงคล ลงในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชายะเตพุทธังประสิทธิจงกันธัมมังประสิทธิจงกันสังฆังประสิทธิจงกัน ชวัตชะราชาอิสวาสุสุสวาอิขออัญเชิญพระยาทั้งหกเท้าเข้ามาช่วย ยกพระปิฎกกันไตรมาใส่ในหม้อนำมุน ประสิทธิวิชายะเตพุทธังประสิทธิจงรักษาธัมมังประสิทธิจงรักษา สังฆังประสิทธิจงรักษาปัญจอินทรา อุปามาจุปะขอเชิญพระอินทร์ทั้งห้าลงมาทำการมงคลในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิ วาชายะเต เอปะยักขามิขอเชิญท้าวเวสสุวรรณอันศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์เป็นนายใหญ่กว่าฝูงพี่ทั้งหลายฝูงพี่ทั้งหลายก็ยอมกลัวอำนาจฝูงปีศาจก็ยอม ซ่อนสุขทุกตัวคนมาช่วยทำการมงคลลงในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชายะเตสัพเพเทวา ปีศาจวาอิติปิโสภควา ธัมมิกะราชาชมพูทีเป กุลียุคเค มนุสสานังพะหูยักขาปีศาโจรังปลายันตินวาเทวาอสังวิสุโลปุสะภุพะขอเชิญเทวดาทั้งเก้า อันอยู่ควาว แปดทิศ สิ่งสถิตอยู่ในห้วยเหวผ้าป่าไม้ดงดอน ในฟองน้ำพระมหาสมุทรสาครนัตที ที่เป็นเทพารักษ์เที่ยวพิกข้าจร อยู่สิ่งค้อนต้นไม้ใหญ่ข้อเชิญท่านมาช่วยดับทุกโศกโรคภัย ระคายเคืองแค้นข้อยาให้มีทุกข์มีภัยข้อให้มีชัยมงคล เชิญลงในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชายเต ปัญจพรหมา สหชะตะ ตรีข้อเชิญท้าวมหาพรหมทั้งห้าลงมาชีช้องทั้ง16ชั้นขวาสุราเลยครั้นได้ยินเสียงข้าพเจ้าโรงอัญเชิญก็อยู่บ่มิได้มาใส่ในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิ วิชายะเต เทเวราชาพุทโธข้อเชิญกษัตริย์ทั้งสองอันครองราชสมบัติเป็นจักรพรรดิราธิราช เรื่องยศเมื่อถวายพระอุโบสถแก่พระพุทธองค์สัมมาสัมพุทโธอรหังสุขโต ภควาพระองค์เยี่ยมพระโอษฐ์ฝากพระศาสนากษัตริย์ทั้งสองอันครองราชสมบัติ คุณพระมหากษัตริย์12มิได้มัวมองเชิญท่านทั้งสองจงมาช่วยกันดับ ทุกโศกโรคภัยระคายเคืองแค้นข้อยาให้มีทุกข์มีภัยข้อให้มีชัยมงคลลงในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชายะเต อัฏฐอรหันตา เสพสุเสวะเสตะอะเส ข้ออารัธนาพระอรหันต์ทั้งแปดพระองค์เสด็จทรงอุทิศ พระสถูปรูปพระเจดีย์ พระสิทธิธาตุพระบาทโมคคลาพระสารีบุตร พระอนุรุทธเถระ ข้ออารัธนาลงมาทรงอุทกังข้อให้เป็นนามทิพนามสุราอันบริสุทธิ์สะกดจิตสะกดใจให้ตั้งอยู่ในกองบุญเทิด ปัญจพุทธานะมามิหังนะโมพุทธายะข้ออารัธนาพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ อันทรงพระนามก้อนชื่อว่าพระกุกุสันโธพระโกนาคม พระพุทธกัสสปะพระสมณะโคดมพระศรีอริยะเมตไตรข้อเดชะสะเดชพรบารมี10ประการ ปฐมังทานบารมีทุติยังศีลบารมีตติยังเนคขมมะบารมี จตุทังปัญญาบารมี ปัญจมังวิริยะบารมี ชัตถมังขันติบารมี สัตตมังสัจจะบารมี อัฏฐมัง อธิฏฐาน บารมี นวมังเมตตาบารมี ทุสะมังอุเปกขาบารมี ข้อเดชะพระโพธิญาณของพระองค์จงมาช่วยปราบปรามฝูงพี่ปีศาจราชทูต ทั้งพี่ภูตและพี่พราย เปรตอสุรกาย และมาร อย่ามันให้เกิดโรคสะโรคา ข้อยาให้มีเบียดเบียนบีทา และอาวุธทั้งหลายข้อให้แคล้วคลาดทั้งอุบาทและจันไร ทั้งคุณทั้งไส้ที่เข้าชายมาทั้งเบื้องต่ำและเบื้องบน ทั้งคุณพี่และคุณคนทั้งผ้าเพรและพยนต์ และอาท่านที่เข้าฟังกลางถนนหนทางสามเพลงปากประตูและป่าชาข้าพเจ้าขออารัธนาพระพุทธเจ้าทั้งห้าจงมาทำลายให้เสียสิ้นณละลายโมสูนให้พุทธทำลายทาสูนให้ยะกระจาย ละลายสูนให้นะสูนโมสูนพุทธสูนทาสูนยะสูนสารพัดเคราะห์สารพัดโศกสารพัดโรคสารพัดภัย สารพัดเสนียดจันไรโรคภัยทั้งมูลสูนด้วยนะโมพุทธายะ นะมะนะอะโนโกนะกะโกโอโนอะนะอะกะอังอุมิอะมิมะหิสุตังสุนะพุทธังอะสุนะอะ นะโมพุทธายะเตชะสุเนมะภูจะเนวิเว สัพเพพุทธาภลัปปัตตา ปัจเจกานันจะยังภะพัง อะระหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพะโซ หิริโอตปะสัมปันนา สุกะธัมมะสยมาหิตาสันโตสัปปุริโสโลเกเทวะทัน มาติวุจเร